ก่อนอื่นจุ๋มต้องสวัสดีลูกค้า ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้จุ๋มกำลังจะขัดขัด ไม้นะฝักนะคะฝักพยุงนะคะอันนี้จะเป็นฝักพยุงนะคะจุ๋มไลฟ์สดช่องวรนิษฐ์นะคะวรนิษฐ์ จุ๋มมินะคะจุ๋มจะให้ดู ลายไม้นะคะเดี๋ยวจุ๋มจะขัดให้มันขึ้นลายกว่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำไม้พยุงทั้งหมดเลย มันมีการตกแต่งนะเดี๋ยวจุ๋มจะขัดให้มันขึ้นเงากว่านี้นะคะ ตัวนี้ยังโสดนะลูกค้า มันสะเทือนบ่ นะคะ นะคะตัวนี้จะเป็นไม้พยุงเลยนะคะลูกค้าจุ๋มกำลังจะขัดให้มันขึ้นลายนะคะ จะขัดให้มันขึ้นลายนะคะ นะคะลายไม้ตัวนี้ยังโสดนะถ้าลูกค้าเข้ามาดูในช็อตลูกค้าจะเห็นอยู่นะคะ สายสะสมนะคะไม่ควรพลาดนะคะจุ๋มมามาจัดโปรให้นะคะ ยิ่งขัดยิ่งขึ้นเงา ขึ้นลาย นะคะลูกค้าพยุงอ่ะมันเป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะคะ ลายมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ แค่ได้ลายแล้วก็สุดคุ้มแล้วค่ะ เล่มนี้ยังโสดนะคะลูกค้า จะมาพร้อม มีดของเขานะคะเดี๋ยวจะมามาดูก่อนจะมามาคัดตอนนี้จะซื้อเออกระดาษมาซื้อนะคะ แค่ลายลูกค้าก็ดูดูดูลายอะไร มีดตัวนี้ค่ะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ สายสะสมนะคะ ยังโสดนะเดี๋ยวจุ๋มจะขัดให้มันขึ้นลายก่อนนะคะ ต้องใส่สะสมแต่ก่อน <coughs> ลูกค้า ช่องเดิมจุ่มชึก ทึกปิด ระงับมันก็เลยลูกค้าเก่าจุ่มบ่ค่อยเห็น ถ้าเห็นลายเนี่ย เขาจะบ่พลาดเลย ถ้าลายไม้พยุงแบบนี้นะคะ ว่าคุณสุคนนะคะว่าว่าว่า ว่ายังไงเอ่ย สอบถามได้นะคะเสียงได้ยินอยู่บ่ เสียงได้ยินก็ได้ยินเสียงแต่คัดนี่แหละนะคะ เล่มนี้ยังโสดนะคะ จุ๋มขัดเสร็จแล้วจุ๋มก็จะทาขี้ผึ้งนะคะ ขี้ผึ้งนะคะดูแลรักษาของเขา หรือว่าลูกค้าไม่อยากให้ทาก็ บ่เป็นหยังแต่ส่วนมาก จะทาดีกว่านะคะมันจะรักษาเนื้อเนื้อผิวของไม้นะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะให้มันขึ้นเงาอันนี้ขึ้นลาย มันต้องใช้กระดาษทรายนะคะไล่เบอร์เนาะ ทั้งเล่มพวกนี้ด้วยนะคะ ใช้งานปกตินะคะ เพราะว่ามีใช้งานสวยพร้อมใช้งาน เล่มนี้ยังโสดชุดนี้นะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ พร้อมส่ง แล้วจบสิคะเฉพาะบางส่วนนะ ให้มันขึ้นลายนะ นะคะ แต่ว่าจะว่าจะไลฟ์ช่องมิตรสวยมิตรคมนะคะแต่ว่า จับมาลายนี้แล้วก็เอาลายนี้เลยนะคะ สะเทือนนะต้องไปวางตกอันนี้ สวัสดีลูกค้าทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะช่องวรนิษฐ์นะคะตัวนี้เป็นช่องล่าสุดที่จุ๋มสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะว่าช่องจุ๋มโดน เด้งไปแล้วหนึ่งช่องนะคะ สาเหตุ ความ ผิดพลาดของจุ๋มเองเนาะไม่ได้แจ้ง วันเดือนปีเกิดชัดเจนเนาะ เอ ไอ มันก็เลยตรวจว่าจุ๋มเป็นเด็กมาขายของมีคมเนาะ เสียดายลูกค้าที่ติดตามหมื่นกว่าท่านนะคะ ไม่รู้ค่ะลายมันนะ เดี๋ยวจะขัดพวกนี้ให้มันขึ้นลายให้หมดเลย นะคะ เนี่ยตัวแถวนี้เวลาถ้าอยู่นานๆอ่ะไม้พยุงอ่ะมันจะออกเป็นสีออกโทนดำๆแบบนี้นะคะ นะคะจะเป็นดำๆแบบนี้นะคะมันเรื่องปกตินะคะเราต้องขัดนะ ขัดเขานะคะให้เปิด ยิ่งทาน้ำมัน ถ้าทาน้ำมันอ่ะมันยิ่งจะดำนะนะคะจริงๆก้อนนะแต่ถ้าขัดออกมันก็จะออกนะ เป็นไปได้อยากให้ทาสีผึ้งนั่นแหละ คุณบอกลูกค้าดูดีๆนะ จากที่ลูกค้ามองตะกี้มันจะออกสีดำๆเยอะไป พี่จุ๋มจะค่อยๆไล่ออก ตัวนี้นะอยู่ นานแล้วจุ๋มว่าจะไม่ไม่ไม่ปล่อยละ สะดุดเบาะ มันจะขึ้นลายมันจะค่อยๆขึ้นลายเนาะ แต่เล่มนี้ยังโสดนะคะ นะคะ ให้ลูกค้าดูส่วนที่จุ่มขัดเห็นบอกมันจะออกแดงดำนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะนี่คือออกแดงดำเห็นไหม ตอนที่แรกๆมันจะออกแบบดำแบบนี้เห็นบอกนะคะ ถ้าเราทาน้ำมันนะคะมันจะเป็นออกโทนดำแบบนี้แหละนะคะแต่ถ้าเราขัดออกมันก็จะออกเป็นโทนดำแดงจุ๋มถึงบอกว่าเล่มเล่มนี้ใส่สะสมนะไม่ควรพลาดนะคะ เล่มไหนลายงามจุ๋มสิเก็บไปหมดแหละ แท็บ เนี่ยมันจะออกลายเห็นไหมนะเบิ่งนะ มันน่าตั้งอยู่ในโต๊ะนี้เลยเวลากดมันสะเทือนกับกองมาขากองมา มันก็เลยแรงกดบ่ได้ปะ สะดุด อือหือให้ดูก่อนละ ให้ดูก่อนเด้อช่วง ตรงที่จุ่มขัด อือหือ นะคะ ดูเด้อ เห็นไหม ลายมันจะขึ้นอันนี้ขนาดจุ๋มยังมาเก็บตรงนี้นะ ลายมันจะขึ้นเลยนะคะ ลายไม้ อันนี้ยังบอกได้คัดจะดีได้เนี่ย เพราะว่ามันใช้แรงกดไม่ได้โต๊ะอันนี้มันเป็นโต๊ะกระจกนะคะ จุ๋มต้องขยับเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเห็นปะเห็นไหม ลายมันจะออก นะ เราต้องขัดออกนะคะตรงนี้แถวนี้ขัดออก ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะเบอร์นี้เลยนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะเล่มนี้ยังโสดนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม หก สอง สามนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์ไลน์ก็จะเด้งนะเล่มนี้ยังโสดนะ เปิดคมแล้วนะคะ ฟันได้ปกตินะคะ ฟันสำหรับมีดสันห้ามิลนะคะ คมมันจะอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะขัดก่อนเนาะ นะคะเสร็จจุ๋มจะไลฟ์อีกช่องหนึ่งนะคะช่อง มีดสวยมีดคมไทยทำนะคะ โอเคนะคะติดต่อสอบถามได้มีเล่มเดียวนะคะ งานสั่งมาไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะ ถ้าเจอไม้สวยๆนี่จุ๋มไม่ขายหรอกไม่ปล่อยนะ อันนี้จุ๋มว่าสิบปล่อยแล้ว ว้าวเยอะเลยอ่ะ มึงเริ่มเนี่ยลายไม้ ดูลายไม้ให้ใช้โชว์ แค่โชว์เฉยๆเล่มเล่มนี้นะลายไม้ตัวนี้จะอยู่ที่ สองปีแล้วมั้งเนี่ยดูลายมันอันนี้ยังไม่ได้ขัดอย่างนะ ถ้าขัดอาจจะขนาดไหนเฮ้อสนิมขึ้นเลยมีด นี่ต้องว่าถึงดอก มีทำพิธีอ่ะถือว่าเป็นพิธี โอเคนะคะลูกค้าเดี๋ยวจุ๋มจะทำต่อก่อนไปย้ายสถานที่ทำก่อน นะคะเพราะว่ามันเป็นกระจกมันทำไม่ได้เนาะมันขัดไม่ได้เต็มที่นะคะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสาม สามหกสองสามนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ส่งรูปสินค้า นะคะหรือว่าชุดพยุงนะคะ อันนี้สะสมนะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะสไตล์มันจะออกเว้าให้ตรงแถวๆพวกนี้เห็นบอกลูกค้าเนี่ย เว้าแม้กระทั่งตรงนี้นะคะแล้วถ้าเนี่ยทรงมันจะเป็นเว้าตรงนี้เห็นบอกเนี่ยเว้านี่นะคะแล้วก็เว้าทั่วมาถึงนี่เลยเห็นไหมมันจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ นะ จะเป็นอย่างนี้นะคะเว้าตรงนี้ด้วยเห็นไหมแล้วก็เว้าคือเป็นสไตล์ของสไตล์จะทำเล่มนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ เบื้องหลังจะไปคัดก่อนนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะมีเล่มเดียวนะคะงานสั่ง ไม่มีเล่มเดียวในโลกจริงๆฮะลายไม้นะคะลูกค้าเล่มเดียวในโลกด้วยมึงว่ะ อันนี้โมเสกนะคะ เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะ ใบมีดจะอยู่ที่เจ็ด เจ็ดจุดเจ็ดนิ้วนะสันจะอยู่ที่ ห้ามิลนะคะ กว้างจะอยู่ที่สอง นิ้วนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ ห้าจุดห้านะคะ มีเล่มเดียวในโลกเดี๋ยวจะไปขัดก่อนให้มันลายขึ้นกว่านี้แล้วก็จะไม่ทาน้ำมันนะคะทาน้ำมันมันจะดำขึ้นอย่างนี้เดี๋ยว มันเป็นความรู้เนาะต้องทา ต้องทาไอ้ สีผึ้งอย่างเดียวนะคะสีผึ้งแบบถนอมไม้นะคะอย่างพวกนี้จุ๋มจะให้มันทำมันขัดให้มันขึ้นเงาให้หมดเลย เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูช่องมีดสวยมีดคมไทยทำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะผิดพลาดกันใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะจุ๋มมินะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย